ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nicha around the world Cooking by Tuck Kitchen นะคะ สำหรับเมนูในวันนี้ที่เราจะพาทุกคนมาทำนั่นก็คือ ขนมโมทกะลาดู หรือว่าขนมที่ไหว้สำหรับองค์พระพิฆเนศนั่นเองค่ะ
สำหรับส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ได้แก่ถั่วลูกไก่หรือว่าถั่วชิกพี หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ เราจะนำไปปั่นจนได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เนยจืด สิบห้า กรัม น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และนมสดจืด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนอื่นตั๊กต้องขออธิบายก่อนค่ะว่าสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศ อาจจะไม่ได้มีแป้งสำเร็จรูปที่ใช้ทำขนมโมทกะลาดูนะคะ ดังนั้นคลิปนี้นะคะ ตั๊กจะใช้เป็นถั่วลูกไก่ค่ะ หรือว่าถั่วชิกพีนั่นเอง เราจะนำมาปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ จนเป็นผงแป้ง เพื่อนำมาใช้ทำขนมโมทกะลาดูนั่นเองค่ะหลังจากที่เราปั่นละเอียดนะคะ จนได้ตามที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปตักพักใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ หากท่านผู้ชมมีกระทะเทฟลอนจะช่วยได้มากเลยทีเดียวค่ะ ใช้ไฟเบาที่สุดนะคะ แล้วก็ใส่เนย สิบห้า กรัมตามลงไป จากนั้นเราก็รอให้เนยเขาละลายค่ะหลังจากที่เนยละลายดีแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนำแป้งถั่วลูกไก่หรือว่าแป้งถั่วชิกพีที่เราปั่นเอาไว้เนี่ยใส่ตามลงไปได้เลยค่ะ ใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมแป้งถั่วลูกไก่นะคะ แล้วก็เนยที่ละลายให้ผสมเข้ากันดีค่ะ เมื่อสังเกตว่าเนยที่ละลายเนี่ยผสมเข้ากับแป้งดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เติมน้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็ใช้ไม้พายนะคะ อีกเช่นเดิมค่ะ ค่อยๆตะล่อมให้น้ำตาลทรายแล้วก็แป้งเขาผสมเข้ากันดีค่ะ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะคะว่าแป้งถั่วลูกไก่ในคลิปนี้ที่เราใช้ถั่วลูกไก่เขาเป็นถั่วที่สุกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าผ่านการอบมาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นการผัดแป้งของเรานะคะ เราไม่ต้องรอให้แป้งเขาสุกค่ะ เพราะว่าถั่วลูกไก่ของเรามันอบแล้วก็สุกพร้อมทานมาได้เรียบร้อยอยู่แล้วค่ะผัดแป้งไปสักพักนะคะ สังเกตว่าน้ำตาลเขาเริ่มละลายผสมเข้ากับแป้งดีแล้ว ขั้นตอนนี้ก็ให้ปิดไฟแล้วก็พักไว้ค่ะ นำแป้งที่เราผัดเสร็จมาพักใส่ไว้ในชามผสมค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ นำนมสดจืด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ อย่าใส่ไปเลยรวดเดียวค่ะทุกคน ล้างมือให้สะอาดค่ะ แล้วก็ค่อยๆนวดให้แป้งกับนมสดที่เราใส่ลงไปเนี่ย เขาผสมตัวเข้ากันดีค่ะ และในขณะที่เรานวดแป้งนะคะ ให้ท่านผู้ชมเติมนมสดลงไปเป็นระยะในขณะที่เรานวดแป้งแบบนี้ด้วยค่ะ และสำหรับใครที่คิดว่าในขณะที่เรานวดเนี่ยนมสดหมดแล้ว แป้งของเราเขายังร่วนซุยอยู่นะคะ ยังไม่เกาะตัวดี ในขั้นตอนนี้ให้ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มอัตราส่วนผสมของนมสดเพิ่มไปได้ค่ะ เมื่อแป้งของเรานะคะ นวดแล้วเกาะตัวได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนวิธีต่อไปนั่นก็คือการปั้นขึ้นรูปกันเลยค่ะสำหรับการปั้นหรือว่าขึ้นพิมพ์ขนมโมทกะลาดูนะคะ ในคลิปนี้ตักไม่ได้มีพิมพ์ขนมโมทกะนะคะ ดังนั้นวิธีการปั้นง่ายๆนั่นก็คือการปั้นเป็นรูปกลมๆธรรมดาแบบนี้ค่ะ สำหรับขนมโมทกะลาดูหรือขนมที่เราใช้ไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะ ตักจะใช้จำนวน เก้า ลูกค่ะ ดังนั้นตักก็จะปั้นออกมาให้ได้จำนวน เก้า ลูกที่ตักต้องการนะคะ แต่จำนวนกี่กรัมเนี่ยตักไม่ได้ชั่งน้ำหนักจริงๆค่ะทุกคน ก็ใช้เป็นการกะกะเอาแล้วก็ปั้น ทุกคนลองดูมือตักนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของนมด้วยเวลาที่เราปั้นเนี่ยเขาก็จะมีติดมือของเรานิดหน่อยค่ะนอกจากขนมโมทกะลาดูที่เราใช้ไหว้องค์พระพิฆเนศแล้วนะคะ ตักก็จะยังมีธัญพืชทั้งห้าอย่างได้แก่ถั่วเขียว ถั่วชิกพีนะคะ แล้วก็เบอร์รี่แห้งค่ะ แล้วก็จะเป็นถั่วเหลืองแห้งนะคะ และก็ตามมาด้วยลูกเดือยแห้งค่ะ ก็คือเป็นธัญพืชทั้งห้าอย่างนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมที่เราสามารถใช้ไหว้องค์พระพิฆเนศได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่กดเข้ามารับชม แล้วก็ยังกดติดตามให้กับทางช่อง Nicha around the world ด้วยค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กับทางช่อง Nicha around the world ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ